ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีเหรียญ ซุ้มประตูโบสถ์ หลวงพ่อไปวัดกำแพง เนื้อที่ดูเบื้องต้นแบบนี้ครับ เข้าใจว่าเป็นเนื้อเงิน เพราะว่าที่ผิวเราจะเห็นเนี่ยครับ เห็นสีเหมือนกับสีขาวเงิน เพียงแต่ว่าวันนี้สำหรับการหยิบเหรียญนี้ขึ้นมาเนี่ยครับ เพราะว่าอยากชวนดู อยากชวนพิจารณา อยากชวนตั้งข้อสังเกต อยากชวนตั้งข้อสงสัยอะครับว่า เอ๊ะ เหรียญหล่อ หลวงพ่อไปที่พูดกันติดปากว่าเหรียญจอบแบบนี้ครับ รุ่นแรกเนี่ยทำ สองสี่เจ็ดแปด ทำไมถึงต้องรอมา ห้าสิบหก ปีครับ เพื่อจะมาสร้างจอบสองในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เนี่ย มันทำไมถึงได้ทิ้งเวลายาวนานแบบนั้น ทั้งที่ความศักดิ์สิทธิ์ของเหรียญหลวงพ่อไปวัดกำแพงเนี่ยครับ เป็นที่เลื่องลือ ใครก็อยากได้ ใครก็อยากมี คือตำนานเรื่องเล่าของความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยครับ โอ้โห มีมากมาย แต่ ทำไมถึงไม่สร้างกันเรื่อยๆแบบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานอะไรแบบนั้นล่ะครับ แบบนี้ผมว่าก็มีข้อที่น่าสงสัย คือสำหรับ พิมพ์นี้ครับ ผมเองมองว่า ไม่น่าจะเป็น สองสี่เจ็ดแปด ผมมองว่าเป็นพระที่สร้างย้อนยุค เพียงแต่จุดที่ผมอยากพูดถึงเนี่ยครับ คือ วัดกำแพงที่ระบุเรื่องของการสร้างวัตถุมงคลเนี่ยครับ หลังจากที่หลวงพ่อไปท่านมรณภาพเนี่ย ท่าน พระอาจารย์ชุบโอภาโสเนี่ยครับที่เป็นเจ้าอาวาสต่อจากหลวงพ่อไปล่เนี่ยครับ มีการสร้าง เหรียญปั๊ม ที่เป็นเหรียญเสมามือตบเข่าอะครับ มีสร้าง ปี สองพันห้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสิบสี่ คือนั่นหมายความว่าสำหรับวัดกำแพงที่พูดคุยกับโรงงานเนี่ยครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่ เนี่ยสร้างเหรียญปั๊มขึ้นมาแล้ว เพราะฉะนั้นในมุมมองของผมเนี่ยครับ ทำไมถึงไม่มีการสร้างเหรียญจอบขึ้นมาอีก ทั้งที่ความต้องการนั้นมีมาก คือคนศรัทธาคนอยากได้ คือที่หลายๆคนพูดว่าสร้างแค่ ปริมาณแค่บาทพระอะไรแบบนั้น สำหรับผมเองมองว่ามันไม่น่าเป็นไปได้หรอกครับ คือสำหรับการสร้างเหรียญหล่อเนี่ยครับ การที่จะเหลือเศษก้านชนวน เหลือเศษโลหะจากการหล่อพระเนี่ยครับ คือมันจะเหลือเยอะนะครับ ไม่ได้ว่าหล่อแล้วจะไม่มีเศษเหลือเศษตัดก้านชนวนอะไรเนี่ยเยอะแยะครับ น่าจะมีการสร้างรุ่นต่อๆไป คือ เราทราบดีอะครับว่ารุ่นแรกเนี่ยมีเหรียญลูกไข่ มีเหรียญเสมา มีเหรียญจอบแบบนี้ แล้วต้องรอ ห้าสิบหก ปี ผมมองว่ามันไม่ค่อยน่าสมเหตุสมผลเท่าไหร่ แล้วก็ชวนคิดนะครับว่า เอ๊ะ ทำไมต้องรอแบบนั้น แล้วเนี่ยครับ เหรียญแบบนี้ที่ผมตามหามาได้เนี่ยครับ ผมมีทั้งเหรียญเนื้อทองแดงเถื่อน คืออย่างที่ผมเคยพูดไว้แล้วว่า เหรียญหล่อเนื้อทองแดงเถื่อนเนี่ย มันไม่ได้พบเห็นกันง่ายๆ ณ เวลานี้ครับ ใครมีเนี่ยก็เก็บเงียบกันหมดแล้ว ไม่ได้เอามาให้เห็นผ่านตามากมายอะไรนัก เพียงแต่เหรียญหลวงพ่อไปพิมพ์นี้ บางๆแบบนี้ ด้านหลังอาจจะดูเหมือนกับไม่ชัดมากเนี่ยครับ ผมมีเหรียญเนื้อทองแดง คือทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ ใครสนใจลองไปดูไปเพิ่มเติมตรงนั้น เพียงแต่สิ่งที่ผมมองแล้ว รู้สึกแปลก คือเหรียญเนี้ยครับ ผมมีทั้ง เหรียญสีขาวเงินแบบนี้ ซึ่งการไปตรวจสอบการไปสแกนเนี่ยครับ ปรากฏว่าเป็นเหรียญนิกเกิล นะครับ เปอร์เซ็นต์นิกเกิลเนี่ยสูงระดับ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ มีทองแดงผสมนิดหน่อย ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเหรียญอัลปาก้า คือถ้าอัลปาก้าตามตำราเนี่ยครับ ทองแดงจะต้องเยอะกว่านิกเกิล แต่นี่นิกเกิลสูงกว่า คือผมพยายามจะคิดว่าเป็นการชุบนิกเกิลหรือเปล่า แต่ก็มีการขัดการถูแล้วอะครับ มันไม่มีสะเก็ดลอกออกมาแบบการชุบเลย แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ ผมจะทำคลิปเหรียญนิกเกิลที่ชุบทองคำแบบนี้ให้ดูกัน คือสำหรับเปอร์เซ็นต์ทองคำที่อยู่ที่ผิวเนี่ยครับ ก็ขึ้นมา ศูนย์จุดสอง กว่าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการชุบที่ใช้ทองคำจริงๆแบบนี้ครับ ก็น่าสนใจดี ไว้มีโอกาสจะทำให้ดูกัน แต่วันนี้ครับ ชวนมาตั้งข้อสังเกต ชวนมาดูชวนมาพิจารณาเหรียญแบบนี้ว่า เอ๊ะ จะมีการสร้างจริงไหม ในมุมของผม ในมุมของคนที่ศรัทธา แล้วก็เก็บสะสมเหรียญหลวงพ่อไปเนี่ยครับ เหรียญแบบนี้ผมเองไม่ได้พบเจอมากมายนัก ต่างกับเหรียญลักษณะขวามือเนี่ยครับ ขวามือที่ดูเรื่องของการหล่อไม่ค่อยเรียบร้อยเนี่ยครับ แล้วก็จะมีเส้นเชื่อมเห็นไหมครับ เส้นเชื่อมตรงนี้เนี่ยแบบนี้ผมเห็นเยอะเลย เมื่อก่อนผมเก็บแบบขวามือเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับ เหรียญทำเก่าผิวดูดี แต่ว่าพิมพ์ทรงนี่จะไม่เหมือนกัน ทอทหารเขาจะหางสั้นๆกว่า เมื่อก่อนผมเก็บเหรียญขวามือพอเวลาผ่านมาเนี่ยครับ แบบนี้ผมไม่ได้เก็บแล้ว ผมมาหาเก็บหาบูชาเหรียญซ้ายมือ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมเห็นถึงความพิเศษที่อยากมาบอกอยากมาเล่าสู่กันฟัง ผมเองเป็นคนที่หล่อพระขายมาก่อน ผมทำทองเหลืองมาก่อน การจะสร้างเหรียญบางๆ ห่วงในตัวแบบนี้ไม่ได้ทำง่ายๆ แล้วการสร้างเนี่ยครับ มั่นใจได้เลยว่าเป็นโรงงานทำโรงงานสร้าง ลักษณะที่มีความคล้ายกันในแต่ละจุด แต่สิ่งที่ผมอยากชวนพิจารณาคือเรื่องของเนื้อโลหะที่สร้างในแต่ละแบบอะครับ อย่างที่ผมเกริ่นมาแล้วว่าผมมีทั้งเนื้อทองแดงเถื่อน เนื้อทองเหลือง เนื้อนิกเกิล เนื้อนิกเกิลชุบทองคำ เห็นไหมครับว่าผมมีหลายเนื้อ ซึ่งทำให้ผมคิดว่าการหล่อแบบนี้ต้องใช้งบประมาณครับ ต้องใช้คนที่มีตุ้งมีตังเนี่ยที่จะสร้างพระในลักษณะแบบนี้ครับ การจะหล่อโลหะ เททองแดงเถื่อน ก็ต้องหล่อโลหะแยกกัน ไหนจะมาเนื้อนิกเกิลนี้อีก ไหนจะมาเนื้อทองเหลืองอีก เห็นไหมครับ เฉพาะสามอย่างที่ผมพูดถึงเนี่ย เขาจะต้องแยกในการหลอมโลหะแล้วครับ แล้วเนี่ยครับ ดูลักษณะผิวที่เห็นความเหี่ยวย่น เห็นความสวยงาม เห็นความประณีตแบบนี้ ผมเชื่อเหลือเกินว่าพระแบบนี้ครับ อายุอานามเนี่ย สี่สิบห้าสิบ ปีต้องมี ทีนี้ถามว่าสมัยนั้นที่มีความต้องการนะครับ การจะจ้างโรงหล่อแล้วหล่อพระแบบนี้มาให้หลวงพ่อท่านปลุกเสก มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ คือจะทันหลวงพ่อหรือไม่ หรือว่าจะมาในยุคหลังเนี่ย อันนั้นเราก็ต้องหาข้อมูลกันต่อไปครับ เพียงแต่ว่าวันนี้ที่ผมจะส่งต่อข้อมูล ผมชวนตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัย เพราะว่าการที่เราได้เห็นธรรมชาติแบบนี้ และเราไม่ได้พบเห็นมากมายอะไรเนี่ยครับ เลยอยากชวนดูอยากชวนพิจารณา ผมเองเนี่ยนำพระองค์นี้ไปตรวจไปสแกนมา สาม ที่ด้วยกันครับ เพื่อให้เห็นเปอร์เซ็นต์โลหะ แล้วคนที่ดูคนที่พิจารณาจะได้มีข้อมูลเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะ มาใช้ในการดูในการเปรียบเทียบอีกมิติหนึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงครับ แล้วก็ดูผลการสแกนเนื้อโลหะกันชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ ลองดูมุมมองแบบนี้ก่อนครับว่าสิ่งที่เราเห็นเบื้องต้นเนี่ยครับ ที่ผิวเนี่ยเราจะเห็นลักษณะของการผุกร่อนแล้วครับ มีลักษณะที่มีรูพรุน มีเหมือนว่ามีการสึกกร่อนที่ผิว มีความเหี่ยวย่นที่ผมมองว่าน่าสนใจดีครับ คือหลายๆคนเนี่ยอยากเห็นแบบนี้ เพียงแต่ผมมองว่าเราดูแบบนี้ เราดูผ่านกล้องธรรมดา แล้วเราก็ไปเข้ากล้องกำลังขยายสูงอีกทีหนึ่งครับครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับเหรียญหลวงพ่อไปเนื้อนิกเกิลองค์นี้ครับ คือที่ผมบอกว่าการตรวจพิสูจน์ตรวจเนื้อพระเนี่ยครับ สแกนมาเนี่ยมีนิกเกิลอยู่ระดับ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสำหรับผมเองเนี่ยถือว่าเป็นพระหล่อเหรียญแรกที่ผมตรวจสอบแล้วเป็นเนื้อนิกเกิลแบบนี้ครับ แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่านี่ไม่ได้เป็นพระทองเหลืองชุบนิกเกิล คืออย่างที่บอกแล้วครับว่าผมเองเนี่ยทั้งขูดทั้งตะไบที่ก้นที่ขอบแล้วครับ คือเข้าไปในเนื้อเนี่ยก็เป็นเนื้อขาวเงินเนี่ยแหละครับ ไม่ได้เป็นเนื้อทองเหลือง เพียงแต่พอเราขยายดูเนี่ยเราจะเห็นเหมือนมีจุดเหลืองๆกระจายอยู่ทั่วผิวพระ แล้วก็การที่เห็นเม็ดแร่ดินนวลเนี่ยครับ อยู่ทั่วองค์พระไปหมดเลย เห็น เห็นเหมือนเป็นเม็ดกรวดเม็ดแร่เนี่ยครับ ลักษณะแบบนี้ครับ ทั่วผิวพระไปหมด แล้วการที่เราได้เห็นผิวไม่เรียบ เห็นความเหี่ยวย่นเนี่ยครับ แบบนี้มันก็ดูดี คือที่ผมพยายามจะบอกแล้วก็ตั้งข้อสงสัยตั้งข้อสังเกตล่ะครับว่า เหรียญหล่อเหรียญจอบเหรียญซุ้มประตูโบสถ์เหรียญยอดนิยมแบบนี้ครับทำไมต้องรอถึงห้าสิบหกปีถึงจะได้มีการมา สร้างเหรียญรุ่นสอง คือถ้ามองกันนะครับว่า ในยุคเก่ายุคก่อนเนี่ย คือจะไม่มีคนอยากได้จะไม่มีคน อยากให้สร้างพระแบบนี้เพิ่มเติมเหรอครับ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น คือก็เป็นเรื่องน่าแปลกที่ว่าทำไมจะต้องรอถึงห้าสิบหกปี แล้วการที่ มีพระแบบนี้ให้เราได้เห็นให้เราได้มาพิสูจน์กันแบบนี้ครับ เราคิดเห็นกันยังไง คือผมเองชวนพิจารณาว่าจะต้องเป็นพระแท้ทันหลวงพ่ออย่างเดียวหรอกครับเพียงแต่เรามาวิเคราะห์ร่วมกันว่า เอ๊ะทำไมถึงได้มีพระแบบนี้ออกมา ในขณะที่ พระแบบนี้ที่เรามาดูเนี่ยครับ เราเห็นองค์ประกอบความเก่าเราเห็นความพิเศษที่เราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆเราไม่ได้เห็นกันเยอะแยะมากมายอะไร ในทางกลับกัน พระอีกพิมพ์หนึ่งที่ผมหยิบมาให้ดูก่อนหน้านี้ครับ แบบนั้นซะอีกที่เราเห็นเยอะ แล้วพอเรามาดูเรื่องขององค์ประกอบความเก่าเนี่ยเราไม่ได้เห็นอะไรเยอะแยะแบบนี้เลย เนี่ยครับดูเม็ดแร่ดูเม็ดกรวดที่เห็นได้สิครับ ทำไมถึงได้ชัดเจนทำไมถึงได้สวยงามแบบนี้ แล้วที่ผมพูดว่า พระพิมพ์นี้ครับ ทำไมผม หามาได้หลายเนื้อ คือที่พูดนะครับเนื้อทองแดงเถื่อนก็ทำคลิปให้ดูแล้ว พระหล่อเนื้อทองแดงเถื่อนพบน้อยไม่ได้เห็นกันบ่อยๆเหรียญเนื้อทองเหลืองที่ผิวสวยงามก่อนหน้านี้ผมทำคลิปให้ดูแล้วใครสนใจไปเพิ่มเติมตรงนั้น แต่องค์นี้เป็นพระเนื้อนิกเกิล ที่ผมเองตอบพบครั้งแรก เนี่ยครับลองดูลักษณะสีเหลืองๆที่ตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่า เป็นการชุบแล้วลอกแล้วล่อนออกมา แต่พอ ขูดพอทดสอบเนื้อด้านในอะครับ เป็นเนื้อนิกเกิลจริงๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของโลหะที่ไม่รวมตัวกัน เนี่ยครับดูสะเก็ดเขาสวยงามแบบนี้เลย คือผมเองก็ต้องบอกว่าแปลกใจ กับพระพิมพ์นี้ที่การทำการสร้างเนี่ยครับ สวยงามผมมองว่าแบบนี้ไม่ใช่พระโอท็อปที่ใครคิดจะทำจะสร้างแล้วได้ออกมาสวยงามเรียบร้อยแบบนี้หรอกครับ แบบนี้จะต้องเป็นการจ้างลงหล่อ ตั้งใจทำตั้งใจสร้างอย่างดีแล้วโลหะที่ใช้เนี่ยครับก็เป็นโลหะที่ถือว่าต้นทุนแพงแล้วก็ไม่ได้หาง่ายไม่ได้เห็นทั่วไป คือก่อนหน้านี้ อย่างเหรียญทองแดงเถื่อนที่ผมทำคลิปให้ดู หรือเหรียญนิกเกิลที่เอามาให้ดูตอนนี้ เฉพาะเนี่ยครับที่ผมมีณเวลานี้ที่ทำคลิปให้ดูเนี่ย การจะหลอมจะต้องหลอมโลหะคนละเบ้า หลอมเนื้อทองแดงเถื่อนครั้งหนึ่ง หลอมเนื้อทองเหลืองครั้งหนึ่ง หลอมเนื้อนิกเกิลครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับว่ามันจะมีความยุ่งยากกว่า เพราะฉะนั้นผมตัดเรื่องของพระโอท็อปออกไปเลยครับ แบบนี้จะต้องเป็นโรงงานที่หล่อ ที่ทำแบบนี้ออกมา แต่ในวาระไหนแล้วพระแบบนี้ไปอยู่ที่ไหนหมด อันนี้ต้องมาช่วยกันหาข้อมูลกันต่อครับ เนี่ยครับ พลิกให้ดูด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นลักษณะ ร่องรอย ความเหี่ยวย่น เห็นสนิมของ แร่เหล็กที่ปนมากับดินนวลที่ฝังอยู่ที่ผิวเห็นไหมครับ เห็นสีส้มๆที่เขาแทรกซึมอยู่ในเนื้อนิกเกิลนี่ไหมครับ คือนิกเกิลเนี่ยเป็นโลหะต้องบอกว่าเหมือนในกลุ่มเหล็กอะครับ เขา จะมีความแข็งเขาเกิดสนิมยาก แต่เห็นแร่เหล็กที่เขาซึมที่เขาปนมากับเนื้อเห็นไหมครับ เห็นสีเขาเนี่ยชัดเจนที่เขาซึม เรื่องของเม็ดแร่ดินนวลที่อยู่ที่ผิวพระ องค์ประกอบความเก่าที่ผมพยายามจะพูดว่าเราเห็นได้ นี่ครับที่ผิวเราจะเห็นเม็ดแร่กระจายทั่วไปหมด ลักษณะของผิวที่สวยงามเป็นธรรมชาติแบบนี้ คือผมเองมองว่ายุคนี้ครับ จะหาเหรียญหล่อนิกเกิลเนี่ยผมก็ยังไม่เห็นเลย อย่างที่พูดว่าผมสแกนพระเป็นพันองค์แล้วเนี่ยครับ พูดได้เต็มปากแล้วว่าเป็นพันองค์แล้ว ผมเห็นเปอร์เซ็นต์โลหะ ผมเห็นเนื้อพระโลหะมามากอะครับ แต่ เนื้อนิกเกิลระดับ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ ที่ไม่ใช่อัลปาก้าเนี่ยครับ ผมเพิ่งเห็นแบบนี้เหรียญแรก เพราะฉะนั้น ผมเองเนี่ยครับนำเสนอข้อมูลแบบนี้ เพราะว่าอยากให้รู้อยากให้ทราบกันว่า เอ๊ะแบบนี้มันคืออะไรข้อมูลแบบนี้ วันข้างหน้าถ้าการพิสูจน์มันได้เห็นอะไรได้ มากมายกว่านี้ ผมเองไม่ได้มีปัญหาหรอกครับ อะไรที่มันพิสูจน์ได้อะไรที่มันเป็นข้อมูลที่ ชัดเจนที่เครื่องไม้เครื่องมือมันบอกได้เนี่ย ผมเองก็พร้อมยอมรับอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าวันนี้มีข้อมูลแบบนี้พูดคุยกันนำเสนอแบบนี้ ในสิ่งที่เรามีเทคโนโลยีมาช่วยเราวิเคราะห์ช่วยเราดูเนี่ยครับ เราเห็นแบบนี้เราพูดคุยกันแบบนี้ก่อน เนี่ยครับเราดูธรรมชาติที่ผิว ลองดูผิวเขาสิว่า เอ๊ะขนาดพระหล่อรุ่นใหม่ๆ พระโอท็อปที่ทำย้อนยุคกันมาเนี่ยครับ เราไม่ได้เห็นแบบนี้ เราไม่ได้เห็นความเหี่ยวย่น เราไม่ได้เห็นเม็ดแร่ดินนวล เราไม่ได้เห็นผิวเขาแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นท่านเองจะมองพระในลักษณะนี้กันยังไงครับ ผมเองเนี่ย ชื่นชอบศรัทธา ในหลวงพ่อไปอยู่แล้ว แล้วก็ เก็บสะสมเห็นพระที่ สร้างที่ทำกันมาเนี่ยครับหลายพิมพ์ทรง แต่ว่าที่น่าสนใจที่นำมาทำคลิปพูดคุยกันเนี่ยไม่ได้เอามาทุกองค์นะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่ส่งต่อกันเนี่ยอย่างน้อยก็คัดสรรมาระดับหนึ่ง คือที่พูดมาล่ะครับอย่างน้อยก็อยากให้ท่านฉุดคิดดูว่าเอ๊ะการที่รอห้าสิบหกปีนี่มันคืออะไรทำไมต้องรอนานขนาดนั้น แล้วเหรียญแบบนี้ มันออกมาตอนไหนมันออกมาได้ยังไง แล้วทำไมผมถึงมีหลายเหรียญหลายแบบบางคนบอกผมเป็นคนทำทองเหลืองทำเองสร้างเองหรือเปล่า คือดูจาก ผิวพระดูจากลักษณะของพระเนี่ยครับ มันมีอายุ แล้วผมเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำได้ดีแบบนี้หรอกครับ แบบนี้มันต้องเป็นโรงงานครับ แบบนี้ต้องจ้างโรงงานทำออกมาได้ดี ได้สวยงาม คืออย่างที่ผมเกริ่นมาก่อนหน้านี้ว่า ทางวัดเนี่ยคุยกับโรงงานเนี่ยครับ ปีศูนย์สี่เนี่ย เหรียญปั๊มมือตกเข่าที่อาจารย์ชุบสร้างเนี่ยครับ เพราะอย่างน้อยแสดงว่าการที่วัดคุยกับโรงงานเนี่ย ปีศูนย์สี่นี่มันก็มีให้เห็นอยู่แล้ว แล้วถ้าหลักการหรือวิธีคิดที่ผมมองว่าการที่คนอยากได้แล้วไปจ้างโรงหล่อ ทำขึ้นมาสร้างขึ้นมาแล้วมาให้หลวงพ่อปลุกเสกมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับมันก็ทำได้ไม่ได้แปลกอะไร เพียงแต่ว่าคนที่จะรู้เรื่องนี้หรือมาเขียนประวัติอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้ทราบ คือผมวิเคราะห์แบบนี้ไม่ได้หมายความว่าผมจะพยายามจะดันเหรียญในลักษณะแบบนี้ เพียงแต่ผมไม่เห็นเหตุผลว่าการที่สร้างเหรียญแล้วมีความเก่าแบบนี้มีความพิเศษในเรื่องของโลหะมีความพิเศษในเรื่องของต้นทุนการสร้างที่มันไม่ได้เป็นการสร้างเพื่อ นำพระมาขายกันแน่นอนแบบนี้ครับ มันไม่มีเหตุผลเลยที่เราจะได้เห็นเหรียญแบบนี้อย่างที่ผมพูดว่า เหรียญหล่อเนื้อทองแดงเถื่อนเนี่ยครับ ผมตามหา ผมพิสูจน์มาเนี่ยครับนับพระนับองค์ได้เลยมีพระอยู่ไม่กี่ประเภทเองครับที่ได้เห็นเนื้อทองแดงเถื่อน แล้วเราจะอธิบายพระที่ต้นทุนสูงๆแบบนี้ยังไง เดี๋ยวเบื้องต้นเราไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะกันหน่อยนะครับผมเองเนี่ยสแกนพระองค์นี้มาด้วยเครื่องสามเครื่อง คืออยากให้เห็นว่าแต่ละเครื่องเนี่ยครับเมื่อสแกนออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มที่เครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันครับ เครื่อง Fisher เนี่ยสแกนมาพบ นิกเกิล แปดสิบสี่จุดแปดหนึ่ง มีทองแดง สิบสี่จุดแปดห้า มีตะกั่ว ศูนย์จุดหนึ่งสี่เก้า เนี่ยครับหลักๆการสแกนมาเนี่ยของเครื่อง Fisher ที่ผมบอกว่ามีความละเอียดเป็นเครื่องที่เขาใช้ซื้อขาย โลหะมีค่ากันเนี่ย สแกนมาพบแบบนี้ครับคือเป็นนิกเกิลที่ ต้องบอกว่ามีทองแดงปนมาในปริมาณที่ไม่มากเลยครับก็ต้องบอกว่าน่าแปลกใจสำหรับเรื่องของการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะที่พบนิกเกิลในระดับ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับเหรียญแรกที่ผมตรวจสอบเห็นตรวจสอบพบ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องโอลิมปัสกันครับเนี่ยครับสแกนมามีนิกเกิล หกสิบสี่จุดหกสาม มีทองแดง สามสิบสองจุดแปดศูนย์ สังกะสี สองจุด หนึ่งเจ็ด ตะกั่ว ศูนย์จุดสองสอง แมงกานีส ศูนย์จุดหนึ่งแปด เดี๋ยวเราไปต่อที่เครื่อง Gold Scanner ครับ เครื่อง Gold Scanner เนี่ยสแกนมามีนิกเกิล เจ็ดสิบสามจุดห้าหนึ่ง มีทองแดง ยี่สิบเอ็ดจุดสามสี่ มีสังกะสี ศูนย์จุดสี่แปดแปด มีแมงกานีส ศูนย์จุดสองหก คือเนี่ยครับเปรียบเทียบให้ดู สาม เครื่อง สำหรับการสแกน เปอร์เซ็นต์โลหะของพระองค์นี้ครับ คือเฉพาะการสแกนที่ผมบอกว่า แต่ละที่เนี่ยมันจะให้ค่าให้ผลเนี่ยต่างกัน คือแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เราทราบแล้วครับว่าองค์ประกอบหลักๆของเขามีอะไร ส่วนการที่จะดูละเอียดจะดูเพิ่มเติมเนี่ย ก็ใช้เครื่องที่ละเอียดมากๆมันก็ทำให้เราได้เห็นอะไรลึกเข้าไปอีก แล้วเนี่ยครับอย่างที่ผมพูดว่า สแกนมาเพิ่งจะพบเนี่ยแหละครับว่าเป็นเหรียญนิกเกิล ในพระยุคใหม่ที่ตรวจสอบเห็นเนี่ยครับตรวจสอบพบเนี่ย ถ้าเป็นการชุบนิกเกิลเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์นิกเกิลมันจะขึ้นไม่มาก แต่เนี่ยครับชัดๆเลยเนี่ยสแกนมาเนี่ยมีระดับ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ เพราะฉะนั้น ความพิเศษของพระพิมพ์นี้ที่ผมมีอยู่ในมือณตอนนี้ครับ มีสามเนื้อแล้ว ทองแดงเถื่อน ทองเหลือง นิกเกิล แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะทำเหรียญที่เป็นเนื้อนิกเกิลแล้วก็ชุบทองคำมาให้ดูด้วยครับ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยครับวันนี้เนี่ยการพิสูจน์ทำให้เราเห็นทำให้เรารู้เนี่ยครับอย่างน้อยมันก็ทำให้เราพิจารณาคิดวิเคราะห์ได้ดีขึ้น อย่างที่พูดว่าเฉพาะผมเองในมุมมองของผมเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าแบบนี้คือพระเพื่อการพาณิชย์เลยครับ พระเนื้อทองแดงเถื่อนเนี่ยโอกาสปลอมเนี่ยมันไม่ต้องพูดกันแล้วครับเพราะว่าต้นทุนมันสูงคือมันไม่ค่อยมีครับเนื้อทองแดงที่ผมตามหาเนี่ย น้อยมากเลยครับ ในขณะที่พระเนื้อทองเหลืองในขณะที่พระเนื้อสำริดมาตรวจมาพิสูจน์เนี่ยโอ้โหเห็นเยอะกว่าครับ อยากจะพูดว่าเนื้อทองแดงเถื่อนเนี่ยมันไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพระที่มีที่เห็นในตลาดเลยครับ เพราะฉะนั้นฝากข้อมูลไว้ให้ท่านไว้คิดไว้พิจารณาครับว่า พระที่เราตรวจสอบได้แบบนี้ครับเห็นเปอร์เซ็นต์โลหะที่มีความแตกต่าง มีความหายากกว่าเนี่ยเราเห็นแบบนี้ท่านคิดอย่างไร คือสำหรับบางคนสำหรับการวิเคราะห์บางท่านเนี่ยก็โอ้โหแบบนี้ทำเก๊เพื่อขายมัน ก็ดูแปลกๆอยู่นะครับ เป็นท่านเองเนี่ยถ้าท่านจะทำของย้อนยุคมาขายเนี่ยท่านจะไปแบกท่านจะไปใช้ความเสี่ยงกับต้นทุนที่มันยากๆแบบนี้ทำไมครับ แล้ว การสร้างเนี่ยเราก็เห็นเลยครับว่ามีความปราณีตมีความยุ่งยากกว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญบางๆครับ การที่จะแกะหุ่นเทียนเนี่ยผมเองเคยทำมาก่อนบางๆแบบนี้ทำยากนะครับทำช้า กว่าจะแกะ ขี้ผึ้งออกจากแบบจากพิมพ์ได้เนี่ยจะต้องรอให้ขี้ผึ้งนี่เย็นตัวจริงๆเย็นจริงๆถึงจะแกะออกมาจากพิมพ์ได้ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยครับ เหรียญมันจะบิ่นเหรียญมันจะงอเวลาที่แกะออกมาครับ คนเคยทำจะรู้ดีว่าแบบนี้ทำยากมากๆ เพราะฉะนั้นการที่เราได้เห็นแบบนี้ครับมันผมว่ามันก็มีความพิเศษในตัวที่ทำให้ท่านได้ฉุดคิดอะไรในตัวเองอยู่แล้ว แล้วสำหรับผมเนี่ยผมก็มองว่าเหรียญแบบนี้ผมก็ไม่ได้เห็นเยอะ คือมีหลายๆท่านเนี่ยมี แล้วลงสอบถามเนี่ยครับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแต่คนเข้ามาลุมล่ะครับว่าเป็นเหรียญ โอท็อปบ้างอะไรบ้างแต่ผมมองว่ามันแตกต่างอะครับ ถ้าเทียบกับเหรียญที่ผมเอามาดูเอามาเทียบให้ดูแบบนั้นซะอีกที่เห็นเยอะกว่า เพราะฉะนั้นก็ฝากมุมมองฝากแง่คิดแบบนี้ไว้ครับ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงพ่อไปวัดกำแพงได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัย พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ